อุ้ย หลายขนาดเลย ป๊าด พุ่น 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 อุ้ย มา
สีออกม่วงๆ แบบนี้เด้อจ้ะ ไผ่กะซะ ดี อันนั้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกแล้ว แพ็คคู่อีกแล้ว โอ้ ข้างหลังพุ้นอีก ไต่อยู่พุ้น
อ๋อ มีตัวใหญ่
เด้อ อ้วนๆ ออกจากไง
ออกจากไง
นั่นนั่นนั่น โอเค นั่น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  ต้มก้อยสู่พี่น้องกินก็ดี อุ้ย แม่นหัวสีทองบ่ อันดิ หัวขาวๆ
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาพี่น้องมาหักหน่อไม้อีกแล้ว
3-4 มื้อมาสักครั้ง
แม่น ไผ่กะซะของเรา นี่ พอได้เริ่มหักเด้นี่ รุ่นนี้สาวติ๊ก นี่เด้
แหนงพอดี ปอกแล้วก็แกงทั้งแหนงเลยเนาะแหนงใหญ่จังทุบ
พาพี่น้องหา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กเนี่ยเด้อ พาบุป่าหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้ จักสิน้อยหลายส่ำใดดอก ต้องมาลุ้นกัน
เพราะว่าบ่ได้หา มีแต่เฮาหาเนาะ
แม่น
น้อยๆ ก็หักไว้ หักไว้ให้มันแตก
เอาให้เพิ่นแตก เดี๋ยวเพิ่นก็สิแตก กิ่งแตกง่าออกมา
แตกแหนง อันนี้ โอ้ พอดีเลย
แหนงทางให้ นี่ดิ เอาหักละ ตามเข้ามา สำรวจ
ออกไปข้างในก็สิมืดๆ เด้อบัดนี้
นะ
โอ้ย แหนงนี้ได้ตั้งหลายข้อ มันยาว แบ่ง
มา เอามา
โอ้
โอ้ย รอบนี้พอได้หักได้สาวติ๊กนี่
คนบ่เข้า แสดงว่าคนยังบ่เข้า
นี่ดิ นี่ดิ พูดดิ แหนงมันอ้วน แม่น พุ้นน่ะ โอ้ย หลายขนาดเลย ป๊าด พุ่น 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 อุ้ย มา
อะไรอีก
นี่ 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 ไอ้ติ๊ก สี่ห้าแหนงพุ้น
แหนง
ที่เขาเคน อ้วนเลย ปูดปูดอยู่นี่ ป๊าด นั่นน่ะ
อะไรอีก
มาสำรวจด้วยกัน
ไป ตอดเข้าไปข้างใน
เดือด นี่ ทางนี้ มา เข้ามา
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ หนามเด้
ของเครือ
ของเครือเด้ นี่ดิ
อุ้ย
นี่ดิ นี่ดิ
เต็มเลย
รอบนี้ รอบนี้ สีม่วง
ๆ โอ้ย มันหาอยากมืดเด้อ เพราะว่า นั่นแหละ
ในกอไผ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ธรรมดา
ที่ไหน ตรงไหนเนี่ย
นี่
ตากล้อง หนึ่ง โอ้ย นี่ดิ นี่ นี่ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปนะ มันอ้วนเลย น้องเห็นบ่ นี่ นี่ มันอ้วนๆ อยู่นี่
นี่ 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 อุ้ย คักขนาด
มา
มา เป็นกำเลย ยังบ่หมดเลยข้างใน ค่อยเอาออก
นี่ นี่ แหนงยาวๆ นี่
ใส่มันแตก
หักให้มันแตก
ใหญ่ รุ่นนี้จักหน่อยก็อันนั้นอีก ออกให้เรากินอีก
ใหญ่เลย บัดเลยเนาะ สองข้อมือตอนนี้
ป๊าด ได้กำบักใหญ่เลย
คุณนะ โอ้ สะใจขนาดเลย
เห็นดิ
นี่ ก็จะเป็นสีออกม่วงๆ แบบนี้ด้วยจ้ะ ไผ่กะสะ
สวยขนาดเลย
แม่น เอาส่องเบิ่งอีก ข้างบนมีอยู่บ่
นั่นแหละ
ยังอยู่กอเดิมจ้ะ โอ้ย ฟังเสียงนั่นน่ะ
มันอ้วน
ขึ้นไปอีกปุ๊ แหนงใหญ่ๆ ครับ ยาวๆ เลย
เข้าไป
สองแหนง นั่นแหละ
โอ้ย
นั่นแหละ
แหนงนึงไปทางไหนละ
นี่เด้ ตะหนาเลยนี่ เออ นั่นแหละ
เอ้ย เลยก็มี หน่อ
ฮะ
หน่อ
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 หน่อไม้
เย้ เราต้องเย่ไหม ว่าถึงหน่อก็เจอหน่อ
นี่เด้ เดี๋ยว หน่อเหรอนี่
หน่อเหรอ โอ้ย หน่ออีหลี บักใหญ่เลย เอาหัก เบิ่งสีเพิ่น เพิ่นจะออก
สีม่วงๆ
อมม่วงๆ ชมพูหน่อยนึงค่ะ ไผ่กะสะ
อันนี้แหนงกิ่งยังน้อยอยู่เนาะ นี่แม่นหมดทุกข้อเลยได้มันออกนี่ฮะ
รุ่นนี้เนาะ
แม่น อีกจักสองสามมื้อนี่หักคั่วๆ เลยแล้วนี่
แม่น อีกสองสามมื้อค่อยมาใหม่
ลอดอุโมงค์
อุ้ย กอนี่
กอนี่ยาวแล้ว
พี่น้อง
เคยมาหักอยู่
เบิ่งด้วยนี่ ขอสักรูปหน่อย
ขอสักรูปหน่อย นี่แหลมๆ เลย
โอ้ย แหนงพอดีเลย
ไป
แต่งไว้ เออ ได้แต่งให้เฮาได้กินเรื่อย
ๆ นี่กำลังที่แตกอีกอยู่
โอ้ บ่าวเคน โอ้
โอ้โห สีเหลืองพุ่งเลย
ใช้เกี่ยวหรือว่า
เอาลงมาได้อยู่ โน้มลงมาได้อยู่
พูน
พูน พูน ชึบ แหนงงามอยู่เด้ นี่ หักออกน้อยๆ
นี่ต้นหน้าหักกะ แต่งไว้ แต่งไว้แล้วก็ส่องเบิ่งข้างล่างเผื่อมีหน่อ มีแหนงแตกขึ้นมาใหม่ โอ้ นี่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  มุมเดิมเฮานี่ นี่นี่ บ่าวเคนบังอยู่ บ่าวเคนบังกล้องอยู่ นี่
ข้างหลังนี่นะ
นั่นแหละ อันนี้ ต้นละกำละกำแบบนี้ คักเลย รอมหันมาบ่ทันหมู่เนาะ
<laughs>
จนได้ไปหาไผบ้าน
สะใจคนปอกแล้วบาดนี้
นี่นี่นี่ อีกแหนงหนึ่งบ่าวเคนนี่ สอง นั่นแหละ หักยาวๆ
เออ สำรวจดีๆ เลย โดนเห็นละ
ข้างล่างดิ แม่ลงไป มีอีกไหม อุ้ย แหนงอ้วน
ๆ แหนงอ้วนมาอีกแล้วจ้า
กอนี่
นี่สติ๊ก นี่ ตามเข้ามา ให้หลังก็ตอดก็ตอดเข้ามาก่อน
มุมนี้อีกแล้ว มุมที่สาวติ๊กต้องคลานเข่านี่
ได้คนมาแตกอยู่ดีนะ
คุกเข่าไปเลยเด้อพี่น้อง
คลานเข้ามาเลยแหละ
โอ้ย นี่นี่นี่ อึ๊บ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
สวยได้
โอเค จับกล้องให้หน่อย คลานคือเก่า คลานมือเดียวบ่ได้
ชึบ
นี่
นี่ดิ
มันต้องแม่นนี่ ว่าซั่นน่ะมันสิเกี่ยวหนังหน้าผากได้นี่เด้
มันสิเพกหนังหน้าผาก
เออ เออ
เอามาก่อน
โอ้ เอาก้นลง เอาก้นลง มันสิเกาะก้น
เอามา
โอ้
หามุมอยู่
แหงตา
หามุมอยู่ซะก่อน
เออ นี่แหละ นั่งตะหมอบตอบขาอยู่นี่แหละ สวยๆ นี่ กดให้แน่บ่าวเคน
โอ้ย
วาง อ๋อ มา มาใส่เลย
โอเค ใส่ถุงมือ บ่าวเคนกดบ่ได้
มุมสวยๆ เฮาติ๊กก็อยากถ่ายรูปไว้นะพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ย อันใดบัง โอ้ย เอาโลดบ่าวเคน กดบ่ได้ เอาโลด
จอนเนาะ
หักออกหน่อยๆ นะ
แต่งออก แต่งออก
ไหนอีก ไหนอีก โอ้โห ขนาดได้ทางไป
นี่ดิ นี่เอาเด้อ นี่
มีอีกแน่
กำลังหา
เป็นกำเลยได้นี่
เป็นกำไม่ได้เข้ามานี่ เออ ทางพุ้นเด้จ้ะ
ส่องเบิ่งดู ถ้าบ่มีสาวติ๊กสิออกทางเดิม
<laughs>
ถ้าบ่มีสาวติ๊กสิออกทางเดิม ตอนนี้นั่งพับเพียบอยู่มุมนี้แหละ
<laughs> นั่งพับเพียบรอก่อน
บ่มีดอกเนาะ
ออกทางเดิมโลด
โอเค สาวติ๊กได้ออกทางเดิม ก็เลาะมาเบิ่งกอนี่พี่น้อง เพิ่นปิดประตูเขื่อนอีกเลย น้ำขัง น้ำขึ้นอีกเลยนี่ น้ำใหม่เด้อจ้ะนี่ ย่างลงมาเพิ่นมาเจอหอย หอยนาอันนี้ค่ะ
เพิ่นเข้าไงแหละ เพิ่นน่ะเจอน้ำ
แม่น เมื่อกี้สาวติ๊กเห็นเพิ่นไต่อยู่ นี่ อันนี้หอยเชอรี่สองหน่วยนี่
นี่ดิ
นี่ก็เจออีกนี่ดิ
เดี๋ยวเอาใส่นี่ก่อน สามนะ
มันเข้าไง น้ำกำลังขึ้นเนี่ย น้ำขึ้นใหม่ๆเลย ตุยแล้ว ตุยแล้ว
ตุยแล้ว
หน่วยนี้ดิ เห็นแต่ข้างหลังนี่ นี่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 
ยัง
เออ ยัง อันนี้ก็หอยเชอรี่
นี่เขากำลังเข้าไงน้ำมาหาเพิ่นนี่ ดูนู่นนี่
ใส่หน่อยนี่ดิ
เฮ้ย
ตายแล้ว
บูแล้ว
ตุยแปลว่าตายด้วยจ้ะ แต่เฮาสิบ่เว้าตรงๆหั่นนะ นี่ดิ
โอ้ย ยังไต่อยู่เลย
มันออกจากไงเด้นี่
นี่
หอยเชอรี่ มันเป็นภาษาสุภาพเด้อ พี่น้องหลายคนก็บ่เข้าใจ พี่น้องหลายคนก็เข้าใจ เอาพาหาหอยตกอันนี้ <laughs> ดีแต่รองเท้าอันนี้ เออ หันดิ โอเค เข้าไปเบิ่งดูก่อนนี่ เพิ่นเริ่มปิดประตูเขื่อนแล้วก็น้ำก็ไหลบ่ได้ ก็อึ้งขึ้น อึ้งขึ้นแล้วบัดนี้ แต่ข้อดีก็คือ ป่าหน่อไม้ของเฮามันสิซุ่ม มันสิเฮ็ดให้หน่อไม้ของเฮาได้ออก นี่ดิ มีแต่เปลือกลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่อง คงอันนั้นเลยเนาะ
ใช่
เอาไปส่องดูก่อน มันซุ่มดีเด้ เอาไป โอ้ย สาวติ๊กหน่อซับลาบอยู่ สิว่าได้ นี่เด้ นี่เด้ บ่คิด มันเป็นหรือมัน นี่ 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 เห็นบ่นี่ หอยนี่
เป็นได้นี่แบบนี้ เป็นเด็กตุ้ยนี่คือโบเลย โอ้ย เป็น
แม่
อ้วนอุ้ยลุยนี่
เออ ออกจากไงได้นี่ มีทางเข้าไปนี่นะ ไปเบิ่ง ถ้ามีก็เอิ้นเด้อ ถ้าบ่มีสาวติ๊กสิย่างเบิ่งหอย เจอบ่หน่อไม้
บ่
พี่ๆ มาเก็บหอยเชอรี่พี่ จักเป็นจักตายอยู่นี่ กองเอเล่อยู่นี่ นี่ดิ เอานี่ก่อนแล้วค่อยไปพี่ พี่ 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 เต็มเลย นี่ เอาตัวแรกนี่ก่อน
นี่เด้อ เด้อ นี่เด้
เป็น
ว่าลุยๆ
หนึ่งแล้ว
สอง
สอง โอ้
เป้ก่อน
นี่ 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 แพ็คคู่เลย แพ็คคู่เลย นี่ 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 ดี อันนั้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
มาสองเด้งแล้ว
เอา เป้เอาขึ้นแล้ว
เป้ทับคอแล้ว
ดี
นี่ นี่แพ็คคู่อีกแล้ว
แพ็คคู่อีกแล้ว แพ็คคู่อีกแล้ว โอ้ ข้างหลังพุ้นอีก ไต่อยู่พุ้น
อ๋อ มีตัวใหญ่
เด้อ อ้วนๆ ออกจากไง
ออกจากไง
นั่น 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 เมื่อกี้ นั่น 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 ย่านน้ำขุ่น แต่บ่ขุ่นดอกเนาะ น้ำใหม่
บ่ขุ่นอะ
เด้ มีบ่
นี่
เปลือกอะนะ
ลอย
สแกนสายตาอันแหลมคม เข้าไปในป่าหญ้า พี่ มาทางพี่ นี่เด้ บ่าวเคน นี่เด้ มันอยู่น้ำลึกนี่ บ่าวเคน ตัวบักใหญ่นี่
เออ ข้างหลังของติ๊กนี่แหละ
นั่นแหละ นั่นแหละ ยัง เออ แต่นี่หันตุ้ยแล้วนี่เนาะ
ลอยอยู่นี่เนาะ
เออ เอาไปดิ โอ้
โอ้ ได้หลายเติบอยู่ เต็มหลังเลย
นี่ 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 นี่
ตัวนี้เป็นเยอะเดี๋ยวนี้
นี่ นี่ ไต่รูปเตี้ยมอยู่นี่ เพิ่งออกจากไงเลย
อ้วนนี่ นี่
นี่ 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 โอ้ย หมานสองเด้ง
ได้หลายพร้อม
อุ้ย เห็นแพ็คคู่แล้ว เห็นแพ็คคู่แล้ว อันนี้ก่อน นี่บ่าวเคนเอาเกี่ยวกวาดให้พี่น้องเบิ่งด้วย นี่ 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 เห็นดิ โอ้ย หมาน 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 หมาน
ตัวใหญ่
ต้มก้อยสู่พี่น้องกินก่อนเด้ โอ้ย แม่นหัวสีทองบ่ อันดิ หัวขาวๆ อันจ้ะ อันดิ ไปทางพุ้นดู ส่องมึงส่องพุ้นในในพุ้น มันจะเปลือกเนาะ จะเปลือกออกมาทางพี่ซะเลย แม่หมานอีหลี แสดงว่าแถวนี้หอยมันเข้าไงบ่เคนเลย เจอน้ำมันก็ออกเลย ออกจากขี้ตมเลย นี่แหละเวลาหอยเข้าไงค่ะ เวลาได้น้ำฝนนี่ดิ อุ้ย ตุยละ เวลาเพิ่นได้น้ำฝนหรือน้ำหยังก็แล้วแต่ ที่เพิ่นฝังตัวอยู่นี่ เพิ่นก็สิออกมา
ขึ้น
นี่เด้ ถ้ายามเพิ่นแห้งเพิ่นก็ฝังตัวลงไปในดิน นี่ เออ หมาน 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 นี่ สุมหน่อไม้ไผ่ป่าเฮา โอ้ย แม่นหยังฮะ บ่แม่นเห็ดบ่ บ่าวเคน เหลืองๆ พุ้นบ่าวเคน นั่นๆๆๆ
เห็ด
เห็ดเด้น่ะ เอาถางทางเข้าไป มีจักดอก
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งขมิ้น
ผึ้งขมิ้น มันได้น้ำเนาะ
เออ
น้ำเขื่อนมันปิด
ต้องลุ้นว่าได้จักดอกอีกบัดนี้ เอา มันสิเป็นเด้งที่สามบ่ เอา เบิ่งกันยาวๆ คลิปนี้ แต่บ้านฟ้านี่แหละมันลงยาวบ่ได้ บ้านฟ้าฮะ มันจำกัดเวลาอยู่ ยิ่งคู่มื้อนี้มันให้เป็นคลิปดอกคลิปเรียว มันบ่ให้ลงเป็นคลิปใหญ่เลย มันก็ยังยากจักหน้อย จักดอกบ่าวเคนเข้าไป
<laughs> ดอกเดียวล่าๆ เลยแหละ
หอยเด้มีไหม ลึกบ่
ลึกอยู่เลย เกือบท่วมกับบุตรเลย
บ่ แต่แม่นแน่นอนเห็ดผึ้งขมิ้นหั่นเนาะ
แม่น 100 เปอร์เซ็นต์
โอ้ย เปียกไหมล่ะ บ่าวเคนระวัง
ดอกเดียวล่าๆ เลยติ
บ่มีหน่อไม้เลยติ ไผป่าก็สุมนี่ ดอกเดียวล่าๆ อีหลีเหลืองๆ ค่ะพี่น้องเห็นบ่ บ่เหลืองๆ ค่ะ ซูมให้เบิ่งเด้อ นั่นนะ
อ้อมทางนี้ดิ อ้อม
นั่นดิ ผึ้งขมิ้นเด้น่ะ
ผึ้งขมิ้น
ซูมกลับก่อน
เก็บออกไปก่อน ดอกบ้าใหญ่
เอามา เอาไว้ไปผสมแกงหน่อไม้ แม่ใส่หลายๆ ได้เจอหลายๆ ก็บ่ได้เนาะ
เต็มโพนเลยก็บ่ได้เนาะ
แม่
สวย
หน่อไม้ไว้ข้างในก็ได้ เออ เทเลย โอ้ พอดีแกงนึ่งหน่อไม้กัน พอดีแกงแซ่บ
พอดีแกง
บอกเลยได้ถ้วยใหญ่นึ่งพอได้หาเผื่อเครื่อง
นี่เด้
นี่เด้
นี่เด้ ใกล้ แหนงอ้วนๆ มื้อนี้
นี่หน่อไม้ก็ได้
หน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้ หอยก็ได้นะ
เห็ดก็ได้ หมานสามเด้ง เห็ดผึ้งขมิ้น นี่ โอ้ หอยนี่พอก้อยเลย
พอเลยแหละ
กินสองคนบ่เบิดพุ่นเลยนี่
ตัวเพิ่งออกจากไงเพิ่นสิเต็มแบบนี้
แม่น ออกจากไงทุกตัวหั่นแหละ เพิ่งออกจากไงหั่นแหละ น้ำเพิ่งมา
ดินยังอันนี้อยู่เลย หมานคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันมาหาหน่อไม้ได้เนื้อกินเต็มเลย
แม่นจ้ะ <laughs> เอาลาพี่น้องส่ำนี้แหละ แล้วค่อยไปปอกไปก้อยหอยสู่พี่น้องเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หมานบักคัก